ลุงนิพนธ์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการผสมนะครับ ฉีดนะครับสวัสดีครับลุงนิพนธ์ นะครับวันนี้คุณลุงเตรียมถังมาแล้วนะครับ กี่ถังครับเนี่ยสี่
สี่ถัง
สี่ถังนะครับ วันนี้เราจะมาดูการผสมฉีดกับสวนมังคุดของลุงนิพนธ์นิดนึงนะครับ ว่า จะผสมอย่างไรนะครับ อ่าเดี๋ยว มีตัวไหนบ้างครับ คุณลุงวันนี้ มีตัวสีแดงนะครับ
สีแดง
สีเขียวด้วย
เขียวสีส้ม
ครับผม สีส้มนะครับ นะครับโอ้โหนี่เตรียมพร้อมหมดเลยนะครับ นะครับสวนมังคุดเราใช้อยู่สามตัวนะครับ วันนี้คุณลุงจะฉีดสามตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองผสมกันดูนะครับ วันนี้ถังน้ำเตรียมพร้อมยังครับ
หอม
พร้อมยังครับอ่า เอาฝาตวงให้ก่อน นะครับ พร้อมแล้วนะครับ
เอายำใส่ได้เลยน้ำใส่ได้
อ้าวโอเคครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มผสมนะครับ ตัวแรกนะครับที่เราจะใส่ก็คือกุ้งหลวงนะครับ ตัวสีเขียวนะครับสองร้อยลิตรนี่เราใช้ประมาณเท่าไหร่ครับคุณลุง
สองร้อยลิตรก็
อยู่ประมาณ
สองฝา
สองฝานะครับ อ่าสองฝานะครับ
อย่างละสองฝานะครับ
ครับผม ทุกอย่างนะครับ ต้องใส่ตัวสีเขียวเข้าไปก่อนนะครับ นะครับ อ่าครับผม ต่อตามด้วยตัวสีแดงครับ
ตำปูนี่ผีเยอะไว้ผีแม่
อ่าเดี๋ยวเปิดให้นะครับใหม่ๆเลย
เปิดแล้วเดี๋ยว มันไปลักกล้วยเข้ามาแล้ว
สองฝาเหมือนกันนะครับ
ไม่เป็นไร
โอเคครับ อ่าตัวสีส้มครับต่อ
ไม่เลยค่ะตอนนี้
อันนี้คุณลุงทำเองเลยป่ะครับเนี่ย
ทำเองครับ
<laughs>
ทุนแรงงานทุนแรงงาน
ทำงานอย่างเดียว <laughs> นะครับ
ค่าแรงงานถังละหกร้อย
ถังละเท่าไหร่ครับ
หกร้อยบาท
โอ้โห ทำเองดีกว่านะ
สามถังพัน
<laughs> โอเคครับ เสร็จแล้วเราก็ผสมกวนกันใช่ไหมครับ
ไม่ต้องกวนก็ได้พอเครื่องทำงานมันจะ
อ๋อมันจะปั่นเลยนะ
น้ำมันหมุนเวียนด้วย
นี่นะครับดูเครื่องฉีดนะครับ อันนี้ของคุณลุงเอง
นี่
นะครับ
ปิดปิดปิดก่อน
เดี๋ยวเราหลังจากนี้เดี๋ยวเราก็จะไปฉีดกันนะครับ โอเคนะครับ
ก่อนปิดครับ